ชีวิตมันยากจริงๆบางวันก็ดีบางวันก็แย่ ไม่รู้จะสู้ต่อไปทำไม
หากวันนี้คุณเหนื่อยล้าและรู้สึกเหมือนหมดสิ้นหนทาง ลองฟังเรื่องราวเล็กๆนี้ดูนะ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อโพประสาทจังหวัดนครสวรรค์ ที่นั่นมีต้นไม้ใหญ่อายุหลายร้อยปี ชื่อว่าต้นไทรพันปี ต้นไทรต้นนี้ตั้งตระหง่านอยู่ริมคลองสาขาเล็กๆ ใบของมันเขียวชอุ่มตลอดปี ไม่ว่าจะแรงแค่ไหน หรือพายุจะโหมกระหน่ำเท่าไหร่ มันก็ยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง มีชายชราคนหนึ่งชื่อลุงสมหมาย แกมีอาชีพหาปลาและชอบมานั่งพักใต้ต้นไทรนี้เป็นประจำ ทุกครั้งที่ลุงสมหมายรู้สึกท้อแท้ หรือจับปลาไม่ได้เลยทั้งวัน แกก็จะมานั่งพิงลำต้นไทรใหญ่ มองดูสายน้ำไหลเอื่อยๆ แล้วหลับตาลง วันหนึ่ง ลุงสมหมายนั่งถอนหายใจอยู่ใต้ต้นไทร สีหน้าหม่นหมอง เพราะวันนี้จับปลาไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว แกบ่นกับตัวเองว่า
ชีวิตมันยากจริงๆบางวันก็ดีบางวันก็แย่ ไม่รู้จะสู้ต่อไปทำไม
ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเล็กๆดังขึ้นข้างๆแก ลุงสมหมายครับ ลุงลองมองดูต้นไทรต้นนี้สิครับ ลุงสมหมายลืมตาขึ้น ก็เห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังนั่งวาดรูปต้นไทรอยู่ เด็กหนุ่มพูดต่อว่า ไม่ว่าวันนี้จะหนักแค่ไหน ขอให้ลุงรู้ว่าลุงก็แข็งแกร่งเหมือนต้นไทรต้นนี้นะครับ แค่เราไม่ยอมแพ้ วันหนึ่งเราก็จะผ่านมันไปได้ เหมือนที่ต้นไทรต้นนี้ผ่านทุกฤดูมาได้เสมอลุงสมหมายมองไปที่ต้นไทรใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าอีกครั้ง พลันก็นึกถึงเรื่องราวชีวิตของตัวเอง กี่ครั้งแล้วที่ล้มลง กี่ครั้งแล้วที่เกือบจะยอมแพ้ แต่ก็ยังลุกขึ้นมาได้เสมอ เหมือนกับต้นไทรต้นนี้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานับไม่ถ้วน แต่ก็ยังคงยืนหยัดอย่างสง่างาม เด็กหนุ่มส่งรอยยิ้มให้ลุงสมหมาย ลุงสมหมายยิ้มออกมาบางๆ หัวใจที่ห่อเหี่ยวเมื่อครู่กลับรู้สึกเบาลงอย่างน่าประหลาดแกเงยหน้ามองยอดไทรสูงเสียดฟ้าอีกครั้ง ใช่แล้ว แม้จะเหนื่อยล้าแค่ไหน เราก็ต้องยืนหยัดต่อไป เพราะทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตล้วนเป็นบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเสมอ ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกเหนื่อยล้า ท้อแท้ และหมดสิ้นหนทาง ลองหลับตาลง แล้วจินตนาการถึงต้นไม้ใหญ่ที่มั่นคง ต้นไม้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย และจงเชื่อมั่นว่าคุณเองก็แข็งแกร่งพอที่จะผ่านมันไปได้เช่นกันนะคะ พรุ่งนี้ยังมีเสมอและโอกาสใหม่ๆก็รอคุณอยู่เสมอค่ะ เรื่องเล่านี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องเล่าสไตล์นี้และอยากได้กำลังใจดีๆอีกเพียบ มาเลยค่ะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราที่คลับคนรักนิยาย พื้นที่เล็กๆที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเรื่องเล่าที่จะทำให้หัวใจของคุณกลับมาสดใสอีกครั้งก่อนจากกันคลิปนี้ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ บอก เอ็ม เจ สักนิดนะคะคนดีว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างไร หากคุณต้องการกำลังใจดีๆ หันกลับมาตรงนี้ คลับคนรักนิยายพร้อมจะเป็นกำลังใจให้เสมอ ผ่านเรื่องเล่า ผ่านตัวละคร ผ่านเนื้อหานิยายของเรา ฝากกดติดตามช่องคลับคนรักนิยายไว้ในใจทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามารับชมรับฟังเรื่องเล่าของเรา ขอให้ทุกคนมีความสุข มีรอยยิ้ม และมีกำลังใจก้าวเดินไปด้วยกัน สู้ๆ และพบกันใหม่ในเรื่องเล่าต่อไป สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่คอยรับชมทุกวัน ขอบคุณที่คอย support กัน ยิ้มและเสียงหัวเราะที่เธอให้มา คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดแล้ว เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้เราเราจะไปด้วยกัน เฮ้ เฮ้ ไม่ว่าทางไหนเพราะแฟนๆคือครอบครัวของฉัน ขอบคุณที่รักกันไม่เปลี่ยนไป